สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมา ดู หอยเชอรี่สีทองเพศผู้เพศเมียนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ตัวแม่พันธุ์นะครับ วิธีการดูนะครับ นี่ไซส์ใหญ่แล้วนะครับไซส์แม่พันธุ์ นี่ครับ นี่ไซส์แม่พันธุ์นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก เนื้อนุ่มนะครับ กรอบ แม่พันธุ์นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ขายกิโลแพงนะครับ หลักร้อยนะครับ กิโลหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ดูตัวนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือผมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวผู้นะครับ ดูที่ฝานะครับ ตัวผู้ฝาจะไม่ค่อยเรียบนะครับ สังเกตดูได้นะครับ เชอรี่สีทองครับ ฝาจะไม่ค่อยเรียบ ถ้าเกิดเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี่นะครับ ฝาจะเรียบๆนะครับ ไม่เหมือนกับตัวผู้ ตัวเมียฝาจะเรียบนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ฝาจะไม่ค่อยเรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวที่มันจับคู่นะครับ เอาให้ดูนะครับ นี่ครับ ผู้กับตัวเมียนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ฝาจะเรียบ ตัวผู้ฝาจะไม่ค่อยเรียบนะครับ ตัวที่มันจับคู่กันนะครับ สังเกตง่ายๆครับ นี่ครับฝา นี่ครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ไข่ก็จะเต็มหมดนะครับ นี่เป็นวงบ่อ เยอะนะครับ ดูตัวนะครับ ใหญ่มาก โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ